สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ น้องนาริตะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดึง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  น้องอาบน้ำแล้วบ่เจ้า จ้าเอ จ้าเอ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ห้า ห้า น้องอาบน้ำแล้วแต่ว่าเอื้อบ้านอาบจ้า เขามาเล่นน้ำน้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า โอ้ยยิ้มไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า โอ้ยตื่นขึ้นมายิ้มหวานบ่มันกินไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าห้า ฮ่าฮ่าฮ่า ยิ้มหวานยิ้มหวาน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า โอ้ย ดึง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  อ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าห้า ห้าห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา อารมณ์พัดตึง พัดตึง ฮัลโหล ให้ใจของมันอ่ะนะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ห้า ข้างแขวคงข้างแขวก็หน่อย ข้างแขวข้างแขวข้างแขว ข้างแขว ให้ตาชมหวานนะเร็ว ตาชมหวาน อ่ะตาชมหวาน ตาชมหวานตาชมหวาน ตาชมหวาน ให้ตาปิ้งปิ้งเลยปิ้งปิ้ง ตาชมหวานตาชมหวาน ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง ตาชมหวานปิ้งปิ้ง อัตตาชมหวาน อัตตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้ย อาตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง ตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง โอ้ยยิ้มอ่ะยืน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 โฮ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  อ่ะยืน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 ตรงอ่ะยืนตรง อ๋อ อาตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง ตาชมหวานปิ้งปิ้ง ตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง คุณอาโอ้ย ตาชมหวานปิ้ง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  อ่ะปิ้งปิ้งก่อนตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง เฮ้ย อาหารหนังนี่อาตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง อ่ะปิ้งปิ้งปิ้งตาชมหวานตาชมหวาน เฮ้าคู อ่ะสวัสดีค่ะ จ้า จ้าแล้วเร็ว สวัสดีค่ะ อาตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้งตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง อาตาชมหวานปิ้ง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  โอ้ยหลากหลาย อาตาชมหวานปิ้ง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  ปิ้ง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  ปิ้งปิ้งปิ้ง ตาชมหวานปิ้งปิ้งเอามันที่ลมมันที่ลมให้หนัง หันไปยังไปเจ้าไปอยู่ไปเจ้าไปอาบน้ำ ไปเจ้าไปอาบน้ำ อาตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง อะปิ้งปิ้งปิ้ง ตาชมหวานปิ้งปิ้งปิ้ง อะชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน หันไปยังมันนี่ลม ไปเจ้าไปอยู่ ฮับ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ห้าห้าห้า เขียวไหม อาตาชมหวานปิ้งปิ้งเอาไม่กินมาได้ อ่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อนาริตะค่ะ นาริตะค่ะ มาน้องถาเจ้าจ้ะอันหนูเขามาอาบน้ำพอดีอาจารย์ว่าให้อาบก่อนกาน้องถาจ้ะ โอ้ยหมุนหลายมันสิลม อาจารย์จงหวานปิ้ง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  เฮ้ยยิ้ม อะไร ดึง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  นั่ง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  ขันแล้ว ขันแล้ว ครับ จ้ะ อัดชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบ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  เป็ดอาบน้ำในคู ปลาก็จ้องแลดูเพราะในคูมีหอยปูปลา จับปูดำขยำปูนา จับปูมาเอออย่าหยุมหมูมันเจ็บ มั่งเก็บอัตราชมหวานปิ้ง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  ตาชมหวานปิ้ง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  ตาจมยัง อัตราชมหวานปิ้ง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  อะปิ้งปิ้งปิ้ง ไอ้ ข้างแขว ข้างแขวข้างแขวข้างแขวเอานั่งลงนั่งลงอย่าหยุม อันนี้ ดะ ดึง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  โอ้อ่ะอ่ะอุ้มก็อุ้มเอาอุ้มแล้ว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  ดึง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  อ๋อ เป็นไง อ๋อ สิไปสาย ยินตรงกันนะ ไม่ยัง จะไปใส่ ดึงกันนะ ดึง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  หนูอาบน้ำแล้วค่ะอยากนอนเลยบ่ นอนอยู่ใส่นะ อาบน้ำแล้วเรียบร้อยตัวหอมเลยค่ะ ตัวหอมเลยค่ะ จับตาปิ้งปิ้งปิ้ง ตาหวานปิ้ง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 โอ้ยแต่มันเห็ดเป็น อาตาหวานปิ้ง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  อาจารย์ สวัสดีค่ะ จ้าโอ้ยเห็นเป็นคัก อาจารย์สวัสดีค่ะ จ้านะ สวัสดีแม่แม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฝีมือเขาละวันนี้ น้ำกับดึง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 ใส่วันนี้ อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาแค่น้ำหนองใส่
ต้องน้องอีหลาอยู่เนี่ย
ดึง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  อ่ะจบตาปิ้ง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 
อันนี้น้องน้องอ่ะ
เอามา เนี่ยยี่หวานก่อนที่ละยี่หวานก่อนที่ให้กินยี่หวานก่อน
ง่ายกว่าเนี่ย
ยี่หวานยี่หวาน ยี่หวาน อ่ะให้กินให้กินอยู่ นะ เดี๋ยวจะให้กินอยู่ค่ะเอาวะ ฮะ อันนี้เอามานี่ อ่ะกระต่ายน้อยอ่ะตุ๊กตาปิ้ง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  ปิ้ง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  อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้าห้า โอ้จะเห็ดเอียง อ่ะตบตาปิ้ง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  ชูมือขึ้นนะอ่ะอ่ะกินนมก่อนกินอ่ะกินนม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  มีนมบ่เลยนี่ โอ้มีอยู่หน่อยหน่อยนิดนึง นิดนึงเอาอยู่ปะ โอ้นมเต็มฟ้าขวดอยู่บัน จ้าเดี๋ยวอันสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวหนูจะไปเอาน้องกินนมก่อน สงสัยสิอยากนมจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่เคน้องนาริตะหน่อยเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้หวาน